สวัสดีนะคะ วันนี้พามาที่ คาเฟ่วิวสวยอีกแล้ว ติดถนนนะคะ ระหว่างทาง ระหว่างทาง จะไปจังหวัดอุดรธานีกับหนองบัวลำพูนี่แหละ แล้วก็วิวก็สวยมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะ ลองให้เพื่อนๆทายใต้คอมเมนต์เนาะมาเม้นไว้ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตกางร่มนะคะ คือแดดมันร้อนมาก เดี๋ยวจะให้ไปดูบรรยากาศ แป๊บนึงนะ อันนี้คือติดถนนใช่ไหมติดถนนใหญ่เลย ระหว่างทางหนองบัวลำพูอุดรก็มาเห็นบรรยากาศวิว ฝั่งทางโน้นเป็นที่จอดรถ ก็ก็มีที่จอดรถ ก็มาเรื่อยๆเนาะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเริ่มมีคนมาแล้วนะเดี๋ยวให้ทายว่าที่นี่คืออะไร เขาก็มีมาตรการป้องกันเนาะมีสแกน ให้ดูบรรยากาศ วิวสวยมาก ก็เดี๋ยวพาไปได้หมดก็จะเห็นสายร่มหน่อยนะ <laughs> ร้อน ช่วงนี้เป็นสาวฮอต ร่มกลางร่มวิวสวยใช่ไหมวิวหลักล้าน สิบล้านก็ได้อะ <laughs> สวยค่ะ ก็ชอบนะ นี่ ตอนนี้กำลังเดิน เดิน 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 สวยใช่ไหมล่ะ ตามรอยได้นะ ตามรอยได้นะ ตามรอยเราได้นะ สวยใช่ไหมคะ เป็นไง สวยใช่ไหมดูรอบๆเลยนะ ดูให้ทั่วเลย ไปไปกันต่อ เราจะพาไปดู ด้านข้าง แล้วก็มันจะมีเฟสสองเนาะ ไปกันเถอะ ขออนุญาตกางร่มนะคะ เพราะว่ามันร้อน ถึงตัวจะดำแต่ใจไม่ดำนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกตึกหนึ่ง ทางเข้า ดูสิสวยไหม กว้างมาก เดินจนเหงื่อแตกแล้วเนี่ย ห้องตรงนี้ที่เห็นนี่ก็จะเป็นห้องแอร์ ก็ เดินมาอีกทางหนึ่งแล้วเนาะ เออรั้วนี่เขาทำมาจากอะไรสังเกตดีๆ มันไม่ใช่ไม้ไผ่ อ่า ไม้อะไรคะ ไม้อะไร ตอบใต้คอมเมนต์ถ้าตอบถูกเดี๋ยวมีรางวัลให้ นี่ทางเดินสวยเปล่า สวยเปล่า สวยเปล่า เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นลุงกินน้ำในโทรศัพท์ ก็มีทางเดินเนาะ ถ้าแยกซ้ายไปนู่นเห็นสีขาวๆไหมคะ เป็นห้องน้ำก็สะอาดน่าดูเลย แยกชายหญิงถูกสุขอนามัยด้วยนะจะบอกให้ นี่ ตรงนี้ก็มีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปนะคะ สวยเชียว สวยเชียว เฟสสองก็จะขยายมาตรงนี้ เป็นไง เป็นไง น่ามานั่งตั้งเต็นท์นอนกันไหมในป่า สวยเชียว เป็นไงคะ กับวิวบรรยากาศสวยใช่ไหม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ถึงแม้จะเร็วแค่ไหน แต่ยังไงก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย